คุณคะ ฉันมาก่อนนะคะ
ขอโทษนะคะน้อง โต๊ะอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ น้องก็ไปนั่งโต๊ะอื่นสิ พี่จะนั่งตรงนี้ น้องคะ พี่ขอเมนูหน่อยค่ะ
เอ่อ คุณลูกค้าคะ ข้างในยังว่างนะคะ รบกวน
ไม่ค่ะ พี่จะนั่งตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นที่ประจำของพี่ งั้นเอาแบบนี้นะ ถ้าน้องพาผู้หญิงคนนี้เข้าไปนั่งในร้านได้ พี่จะให้ทิปพันหนึ่ง โอเคไหม
คุณคะ แต่ลูกค้าคนนี้เขาจองโต๊ะไว้แล้วนะคะ คุณก็แค่เข้าไปนั่งข้างในแค่นี้เองค่ะ
นี่อยากมีปัญหามากใช่ไหม ไม่อยากได้เหรอเงินน่ะ มาทำงานก็เพื่อเอาเงินไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ
คุณคะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนคุณ เชิญค่ะ
นี่เธอกล้าทำกับลูกค้าแบบนี้ได้ยังไง เธอบ้าไปแล้วเหรอ
ฉันคิดว่าความถูกต้องย่อมมาก่อนเงินทองเสมอค่ะ
เดี๋ยวได้เจอดีแน่ เตรียมตัวตกงานได้เลย
คุณรู้ใช่ไหมคะ ที่ฉันเรียกคุณมาวันนี้ ฉันจะคุยเรื่องอะไร
ค่ะ ฉันทราบค่ะ
มีลูกค้าเขาเอาร้านของเราไปลงในกลุ่มดราม่าของจังหวัด เขาบอกว่าพนักงานร้านเราพฤติกรรมไม่เหมาะสมไปไล่เขาออกจากร้าน เรื่องนี้มันจริงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ โต๊ะนั้นมีลูกค้าจองไว้อยู่แล้ว แต่เขาก็จะมานั่งให้ได้เลย ฉันเลยจะเชิญเขาเข้าในร้าน แต่เขาก็ไม่ยอม เขาเลยเดินออกจากร้านค่ะ
งั้นเพื่อความยุติธรรม ฉันขอดูกล้องวงจรปิดก่อนนะคะ คุณแพม สวัสดีค่ะ หยง นี่คุณแพมเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
ตามสบายเลยค่ะ ไม่ต้องดูกล้องวงจรปิดหรอกค่ะ เพราะลูกค้าคนนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือฉันเองค่ะ
คุณคะ เชิญค่ะ
นี่เธอกล้าทำกับลูกค้าแบบนี้ได้ยังไง เธอบ้าไปแล้วเหรอ
ฉันคิดว่าความถูกต้องย่อมมาก่อนเงินทองเสมอค่ะ
พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ใครที่มารังแกพนักงานของฉัน ฉันจะทำให้เขาสำนึกเองค่ะ ตอนนี้ฉันก็ได้ปรึกษากับทนายแล้ว เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ ส่วนพนักงานคนนี้ คุณชื่ออะไรเหรอคะ
หยงค่ะ
หยงเขาปฏิบัติต่อลูกค้าด้วยความสุภาพ ทั้งๆที่ลูกค้าคนนั้นให้ติปเขาตั้งพันหนึ่ง แต่เขาก็ปฏิเสธ เพราะยึดคุณธรรมและความถูกต้องเป็นหลักค่ะ ผู้จัดการแอมคะ คุณเพิ่มเงินเดือนให้พนักงานคนนี้ สามพัน บาทนะคะ แล้วก็เพิ่มสวัสดิการอาหารกลางวันให้เขาฟรีด้วย ถือเป็นสิ่งตอบแทนในสิ่งที่เขาทำค่ะ
รับทราบค่ะ คุณแพม
ขอบคุณนะคะ
พวกคุณจำไว้นะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ล้วนตั้งต้นมาจากความคิดที่ถูกต้อง จงรักษาความถูกต้องนี้ไว้ มันจะทำให้เราได้ดีค่ะ